สวัสดีครับทุกคน หลายๆคนอาจจะรู้จักกับแอป Tiktok นะครับ มาจากบริษัทแม่อย่าง ByteDance แต่หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ถึงนะครับว่าในบริษัท ByteDance นอกเหนือจากการทำพวก Tiktok Lemon eight ยังมีพวกที่เป็นแบบ เอ ไอ อีกด้วยนะครับ ตอนนี้ครับคือทาง ByteDance นะครับ มีชุด เอ ไอ ที่คือครบถ้วนครบครันเลยครับ ตั้งแต่โมเดลสร้างภาพวิดีโอเสียงสามมิติ ดนตรีไปถึง Agent ที่คลิกทำงานบนหน้าจอได้ทันทีเลยนะครับ ที่เราจะมาไล่ทีละตัวกันนะครับว่ามันคืออะไรและเอาไปใช้อะไรได้บ้าง หมวดแรกเลยคือกลุ่มสำหรับสร้างภาพนะครับ มีตั้งแต่ Seed Edit จนถึง Seedream ครับ สองตัวหลักๆ ถ้าคุณเคยเจอปัญหาที่ว่าสั่ง เอ ไอ แล้วจะแก้ภาพ แล้วหน้าคุณเพี้ยนหรือว่าสกรีนในฉากนั้นแก้แล้วยังดูไม่สวยไม่ลงตัวครับ คำตอบอยู่ที่นี่เลยครับกับ Seed Edit นั่นเอง เวอร์ชันล่าสุดของ Seed Edit คือเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น Generative Image Editing ครับ แก้ไขภาพจริงแล้วให้มันสวยงามทันที ปกติแล้ว Seed Edit นะครับ จะไปรวมกันอยู่ในพวกกับ Seedream นั่นเอง Seedream คือ เอ ไอ สร้างภาพนะครับ ซึ่ง Seedream นะครับ เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้คือเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ Lite นั่นเองครับ เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่ ByteDance เขาประกาศเปิดตัว Seedream ห้าจุดศูนย์ Lite เป็นโมเดลสำหรับสร้างภาพใหม่นะครับ และขึ้นชื่อเลยนะครับว่าปฏิวัติวงการจากเดิมนะครับ Seedream สี่จุดห้า ไปเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่เน้นเข้าใจ prompt อย่างเดียว คิดเป็นสเต็ป รวมถึงที่จุดเด่นที่สุดเลยนะครับคือ สามารถเปลี่ยนสไตล์โทนภาพอ้างอิงให้ดูเป็นสวยงามมากขึ้น หรือปรับโทนภาพ A ให้เหมือนกับภาพ B ลงตัวนั่นเอง จุดขายของรุ่น Lite นะครับ ห้าจุดศูนย์ Lite ก็คือก่อนสร้างครับ มันจะไม่ได้สุ่มในการวาดตาม prompt อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีการใช้พวก online search แล้วก็ Real Time Retrieval เข้ามาครับ ทำไมถึงมีอันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะดึงข้อมูลจากในออนไลน์ แล้วมาช่วยพิ- พิจารณาวิเคราะห์ในการสร้างภาพให้เหมาะสมกับงานที่ต้องแบบทำ ทำอะไรเร็วๆครับ อย่างเช่นทำพวกโปสเตอร์ข่าวโฆษณา หรือสรุปข้อมูลช่วงเวลาสั้นๆนั่นเอง ให้ออกมาเป็นภาพที่ดูแล้วคมกริบนั่นเองครับ นี่คือ Seedream ห้าจุดศูนย์ Lite นั่นเอง หมวดที่ สอง คือกลุ่มวิดีโอทำช็อตสั้น พรีวิชวล ทุกคนต้องรู้จักกับคำว่า Seedance นั่นเองครับ Video Generation ของ ByteDance เหมาะกับการทำงานคอนเทนต์แบบเห็นภาพเร็ว สร้าง Storyboard โฆษณาสั้น ๆ นะครับ เวอร์ชันล่าสุดของ Seedance ก็คือเวอร์ชัน ห้า ไม่ใช่ ห้า ครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ผมติดปากไปกับ Seedream ไปแล้วครับ ก็ขอโทษด้วยครับ เวอร์ชันล่าสุดของ Seedance คือ สองจุดศูนย์ นะครับ อัปเกรดมาจาก Seedance หนึ่งจุดห้า Pro เมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วนี่ครับ จุดเด่นเหรอครับ คืออยู่ที่ความนิ่งของ motion การขยับเคลื่อนไหว รวมถึงสามารถทำภาพกับเสียงให้ไปด้วยกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากทำภาพกับเสียงให้ไปได้ด้วย ด้วยกันนะครับ ยังสามารถเอาข้อความที่เป็น prompt รูปภาพ วิ วิดีโอ และไฟล์เสียงมาเป็นภาพ หรือว่าข้อมูลประกอบกันนะครับ ในการสร้างวิดีโอชุดใหม่ได้นั่นเอง รองรับ ตัวรูปภาพรองรับได้มากสุดคือ เก้า ภาพ คลิปวิดีโอมากสุดคือ สาม คลิป คลิปเสียงมากสุด สาม คลิป prompt หนึ่ง prompt นั่นเอง เจนสร้างวิดีโอความยาวมากสุดคือ สิบห้า วินาที นอกจากนี้ยังสามารถต่อความยาวได้เรื่อยๆครับ อาจจะได้มากสุดประมาณ สาม นาทีนะครับ นี่คือจุดเด่นของ Seedance สองจุดศูนย์ และความยิ่งใหญ่อลังการที่สามารถโค่น เอ ไอ วิดีโอของบริษัทอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวก Google Veo สามจุดหนึ่ง ไม่แน่อาจจะโค่น Kling สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ Omni ก็เช่นกัน แอล ที เอ็กซ์ สอง และอื่นๆนะครับ Qwen ก็ได้เช่นกันนะครับ มาต่อครับหมวดที่สาม ต่อจากกลุ่มรูปภาพ วิดีโอ มาที่เสียงและภาษานะครับ ตัวเสียงและภาษาเราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวจากบริษัท ByteDance เท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับว่าพอได้อ่านข้อมูลและลอง ลองเล่นนะครับ ก็ว้าวได้เช่นกันนะครับ มี Seed LiveInterpret สองจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นการสร้างเสียงแบบตามสถานการณ์ไปเลยแบบ end-to-end นะครับ ความหน่วงต่ำ สามารถแปลเสียงพูดหนึ่งไปเป็นอีกเสียงพูดหนึ่งได้ทันทีแบบ Real Time เหมาะกับการประชุมข้ามประเทศ ไลฟ์สดการสัมมนาต่าง ๆ หรือคุยกับ คุยงานกับชาวต่างชาติทุกวันนั่นเองครับ ต่อจากนั้นยังมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับ ก็คือ Seed Realtime Voice นั่นเอง เป็นการรวมกันระหว่าง Speech กับ Text หรือเสียงพูดและข้อความเข้าด้วยกัน เพื่อให้ทำให้เรียกได้ว่าเข้าใจในบริบทของการสื่อสารได้ในระบบเดียวนั่นเอง เหมาะกับงานที่เราต้องใช้พวก Experience ด้าน Voice นั่นเอง พวกเสียง Sound อย่างเช่น พวก Call Center Voice Agent หรือระบบที่ต้องแบบ Reply ตอบกลับครับแบบเป็นธรรมชาตินั่นเอง Call Center พี อาร์ อะไรแบบนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเสียงภาษาเรายังมีดนตรีได้ด้วยนะครับ ดนตรีนี้ชื่อว่า Seed Music นั่นเอง แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตมานานมากแล้วนะครับ Seed Music คือ ก็นึกถึงแบบ Suno Udi Udio ครับ เอ ไอ สร้างเพลงอะครับ นั่นเอง ต่อจากนั้นมาดูหมวดถัดไปนะครับ <coughs> หมวดถัดไปนี้ก็คือกลุ่มพวกการสร้างสามมิติและการมองโลกแบบเห็นเห็น area ต่างๆ ครับ แบบ Computer Vision ก็คือมี Seed สาม ดี นะครับ หรือ สาม เป็น ทรี ดี แบบ Foundation Model ที่เน้นพวกรายละเอียด Material Generation นะครับ เก็บรายละเอียดวัตถุแบบภาษาคนทำงานเอาไว้สำหรับสร้างพวกโลกสามมิตินั่นเอง นอกจากนี้ยังมี Depth Anything นะครับ เป็นสายมองภาพให้เห็นเชิงพื้นที่ เหมาะกับงานพวก เอ อาร์ วี อาร์ Reconstruction ข้อมูลต่างๆ ครับ ช่วยให้ระบบนั้นเข้าใจถึง Depth ความลึก ระยะกะมองการไกลอะครับ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง หมวดถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Agent และพวกเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางครับในการสั่งงานการทำงานต่างๆ นั่นเองครับ โมเดลที่เราเห็นได้ชัดสุดก็คือ Seed นั่นเอง Seed ตัวเดียวนะครับ S E E D ที่แปลว่าเมล็ด อันหมวดอื่นที่ผมพูดว่าเป็น Seed ทรี ดี Seed Music อะไรนั่นน่ะครับ มันคือคนละกลุ่มกัน คนละประเด็น คนละชนิด คนละหน้าที่กันนะครับ ตัว Seed ในที่นี้ถ้าเป็นแบบนี้ครับ มันคือ Generalized Agentic Model ก็คือนึกง่ายๆครับ คือเราไม่ได้แบบคุยถามกับ เอ ไอ Chatbot ทั่วๆไป แต่ว่ามันจะมาช่วยทำงานร่วมกับมนุษย์ได้มากขึ้นกว่าเดิม เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ เช่น มันไม่ได้มาช่วยแค่ทำงานอย่างเดียว มันจะมาช่วยทั้งอ่านข้อมูล รายละเอียดเนื้อหาการทำงาน Summary ส คิดเป็น step หรือเราอยากจะเชื่อมต่อกับ tool อื่นเพื่อให้การทำงานนั้นมันรวดเร็วและลด step ลงครับ ให้งานนั้นออกมา เสร็จสมบูรณ์ในครั้งเดียวนั่นเอง ต่อจาก Seed หนึ่งจุดแปด ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า ยู ไอ Tar หนึ่งจุดห้า เป็น Generative ยู ไอ Agent Model นั่นเอง มันถูกออกแบบให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นพวกหน้าจอนะครับ ก็คือนึก นึกแบบประมาณว่ามันจะมาช่วยการทำงานตรงหน้าจอของเรานั่นเอง ให้มันทำงานแบบอัตโนมัติ ก็นึกถึงแบบ ChatGPT Atlas Perplexity ก็ Codex อะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าเป็น Claude Anthropic บริษัท Anthropic ก็แบบเดียวกับ Computer Use นะครับ อะไรแบบนี้ เหมาะกับงานที่ต้องทำ workflow ซ้ำๆให้เป็นระบบ หรือทำงานอัตโนมัติในองค์กร นั่นเองครับ ต่อจากนั้นเรามาพูดถึง Open Source นะครับ กลุ่มที่ หก ก็จะมีทั้ง Bagel Seed-OSS Seed-Coder ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องโค้ดนั่นเองครับ Bagel ครับ มันจะเป็นเรื่องของ Multimodal เข้าใจบริบทของการสร้างข้อความรูปภาพวิดีโอแบบ Native เหมาะกับคนที่อยากทำพวก พี โอ ซี นะครับ อะไรต่างๆ ส่วน Seed-OSS Seed-Coder ก็คือไปเป็นพวกแบบ Open Source ทางด้านการเขียนโค้ด กลุ่มถัดมาครับคือกลุ่มที่ เจ็ด กลุ่มคณิต หรือว่าอะไรที่มันต้องแบบตรวจสอบได้จริงครับ ก็มีชื่อว่า Seed Prover นั่นเอง เป็นโมเดลเกี่ยวกับเรื่องราวของคณิตศาสตร์นั่นเองครับ ทำงานอยู่บนระบบที่สามารถตรวจสอบคำตอบได้ เหมาะกับงานพวกวิจัยหรือว่ายืนยันนั่นเองที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงๆ อ่า ผมอธิบายครบไปแล้วครับทั้ง เจ็ด หมวด จริงๆยังมีอีกนะครับ บริษัท ByteDance ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ในการพัฒนาพวกโมเดล เอ ไอ ต่างๆ ทั้งภาพ เสียง วีดิโอ แปลภาษา สามมิติ computer vision ทำงานบนหน้าจอ Open Source หรือเขียนโค้ดนะครับ เมื่อล่า ล่าสุดที่ผ่านมาสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ เขาได้เขียนข่าวขึ้นมาว่าบริษัท ByteDance นะครับ ได้จับมือกับ Samsung เหตุผลที่อยากจับมือกันนะครับ เพราะว่าอยากจะพัฒนาชิป เอ ไอ เป็นของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐ เรื่องราวของชิปนั่นเองครับ โดย ByteDance นะครับ อยากทำชิปชื่อ Seed Chip มีไว้สำหรับงาน เอ ไอ Inference นะครับ พวกงานรันโมเดล เอ ไอ ต่างๆ ให้ใช้งานได้จริงรวดเร็ว และมีตั้งเป้าว่าอยากจะทำให้เหนือกว่าพวกอเมริกาให้ได้นั่นเองครับ และมีข่าวบอกมานะครับว่า ByteDance น่ะเขาจะทำพวก Sample Chip และจะเปิดตัวปลายเดือนมีนาคมนี้ให้ได้ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่า Seed Chip เนี่ยครับ จะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ผมว่าหวังลึกๆในใจแล้วนะครับว่า อยากให้เร็วพอๆกับ Snapdragon ให้ได้นั่นเอง ByteDance นะครับ มีการตั้งเป้าหมายการผลิตนะครับ อย่างน้อย หนึ่งแสน ชิ้นใน หนึ่ง ปี และอาจไปถึง สามแสนห้าหมื่น ยูนิตนั่นเอง เหตุผลที่ ByteDance ดีลกับ Samsung ผ่านนะครับ ก็ประมาณแบบว่า ประเด็นเรื่อง Memory Chip Supply อะครับ มันก็ค่อนข้างขาดตลาดเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นกระแสนี้หรือกระแสอื่นๆนะครับ ผมพูดจากใจเลยนะครับว่าวงการพวกคอมไฮ คอมเทคโนโลยี โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน อะไรแบบนี้ครับ ยังมีการขาดชิปค่อนข้างเยอะอยู่ เนื่องจากการมาถึงของ เอ ไอ ด้วย ทำให้ตลาดต้องเร่งผลิตชิป ทำให้เกิดการขาดตลาดด้วย รวมถึงกระแสของการสร้างพวก เอ ไอ Infrastructure ทั่วโลกด้วย พอ ByteDance ดีลกับ Samsung สำเร็จก็เลยทำให้ดีลนี้น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น และอาจจะเป็นประตูโอกาสใหม่ในการผลิตชิปรูปแบบใหม่ด้วยครับ หรือวิธีการใหม่ๆ ทำให้การผลิตชิปนะครับ อาจจะไม่ขาดตลาดอีกก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้ ByteDance ยังออกมาบอกอีกนะครับ ว่าข้อมูลเกี่ยวกับโครงการชิปในบริษัทนะครับ ไม่ได้ลง detail เยอะมาก รวมถึง Reuters ครับ ยังได้ออกมาบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ByteDance นะครับ อยากทำชิปมานานแล้ว เพราะว่าอยากรองรับงาน เอ ไอ ของตัวเองมานาน เพราะถ้ามีชิป เอ ไอ เป็นของตัวเองนะครับ จะทำให้พวก Product ต่างๆที่ผมพูดไปนะครับ มันจะรันด้วยตัวของมันเอง Agent ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาจากของอเมริกามากครับ หลีกเลี่ยงนโยบายภาษีต่างๆ รวมถึงทำให้ บริษัท ByteDance นะครับ ค้นหาช่องว่างของตัวเองได้เจอมากยิ่งขึ้นด้วย แม้ว่าจะมีช่องว่างหรือวิธีการต่างๆ ที่จะต้องหาทางเอาตัวรอดจากมาตรการของสหรัฐด้วยเช่นกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่า ByteDance อยากทำชิปร่วมกับ ที เอส เอ็ม ซี แต่ก็เงียบไปครับ ต่อให้ไม่ว่าคู่แข่งอย่างสหรัฐนะครับ จะมากีดกันนะครับ มันก็ไม่สำคัญหรอกนะครับว่าเราอะจะโดนภาษีไปเท่าไหร่ ถ้าเรามีวิธีหรือโอกาสหรือหาช่องว่างที่แบบใช้ต้นทุนนะครับ เราใช้ต้นทุนน้อยที่สุด แต่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด เราก็มีโอกาสสู้กับอเมริกาได้สบายเลยนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าคนจีนนะครับ หาทางออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไบ ByteDance นะครับ ยังลงทุนหนักมากเลยนะครับ แม้ว่าจะดีลสำเร็จแล้วก็ตาม ลงทุน เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบหก มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ พันล้านหยวน หรือ แสนหกหมื่น ล้านหยวน เทียบเป็นเงินไทยคือประมาณเกือบ แปดแสน ล้านบาทนั่นเอง มากกว่าการเอาไปซื้อชิป NVIDIA รุ่น เอช สองร้อย นั่นเองครับ รวมถึงเขาบางบริษัท ByteDance อยากพัฒนา In-house ชิปเป็นของตัวเองด้วย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับของบริษัท ByteDance นะครับ ที่มี เอ ไอ Product มากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน รวมถึงการตั้งเป้าอยากมี เอ ไอ ชิปเป็นของตัวเองด้วยที่ร่วมกับ Samsung นั่นเองครับ ขอบคุณครับ